สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ ผม Red Moon และหนังที่ผมจะนำมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่าฝ่านรกสุดขอบฟ้า หนังเรื่องนี้เป็นหนังในปี 1997 เรื่องราวของนักบินอวกาศที่ถูกส่งไปกู้ภัยยานลำหนึ่งที่หายไปอย่างลึกลับใกล้กับดาวเนปจูน แต่แล้วความสยองก็ได้เกิดขึ้น เมื่อพวกเขาค้นพบว่ายานลำนี้ไปได้ไกลกว่าขอบเขตของจักรวาล แถมยังมีบางอย่างติดยานกลับมาด้วย หนังจะเริ่มที่ดร.วิลเลียม นักวิทยาศาสตร์ประจำสถานีอวกาศที่กำลังโคจรรอบโลก เขาตื่นขึ้นมาเพราะได้รับคำสั่งให้ไปขึ้นยานกู้ภัยลูอิสแอนด์คลาร์กเพื่อไปทำภารกิจพิเศษบางอย่างที่เป็นความลับ ด้วยความที่ภารกิจนี้ด่วนมากๆ พอมาถึงยานกู้ภัย มิลเลอร์ กัปตันของยานก็บอกให้ดร.วิลเลียม และลูกเรือคนอื่นๆ เข้าเครื่องจำศีลทันที ทั้งๆที่เขายังไม่รู้จักใครด้วยซ้ำ เวลาผ่านไปจนถึงวันที่ 56 ของการเดินทาง จู่ๆดร.วิลเลียมก็ตื่นขึ้น แต่เขากลับพบว่าลูกเรือคนอื่นยังคงหลับอยู่ในเครื่องจำศีล ขณะที่เขากำลังสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ได้มีเสียงดังมาจากห้องควบคุม ดร.วิลเลียมจึงตรงไปที่นั่น ก่อนจะเห็นว่ามีภรรยาของเขานั่งอยู่ ทันทีที่ดร.วิลเลียมเห็นเธอ เขาก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะเธอไม่มีดวงตา แต่ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่ภาพหลอนครับ พอดร.วิลเลียมรู้สึกตัว ลูกเรือคนอื่นก็เข้ามาดูอาการของเขา ก่อนจะบอกว่าพวกเราเดินทางมาถึงจุดหมายแล้ว ซึ่งก็คือดาวเนปจูน จากนั้นกัปตันมิลเลอร์ก็สั่งให้ทุกคนไปรวมตัวที่ห้องควบคุม เขาแนะนำลูกเรือทุกคนให้ดร.วิลเลียมรู้จัก ซึ่งประกอบไปด้วย สตาร์คผู้ช่วยกัปตัน สมิธนักบินของยาน ปีเตอร์ แพทย์ประจำยาน ดีเจผู้ช่วยแพทย์ จัสติน วิศวกรประจำยาน และคูเปอร์ หน่วยกู้ภัย หลังจากแนะนำตัวเสร็จ กัปตันมิลเลอร์ก็ให้ดร.วิลเลียมบอกรายละเอียดเกี่ยวกับภารกิจด่วนในครั้งนี้ ว่าทำไมเราต้องถ่อมาใกล้ถึงดาวเนปจูน จนพวกเขาไม่ได้หยุดพักร้อน ดร.วิลเลียมจึงบอกว่าเขาได้รับสัญญาณบางอย่าง ซึ่งมันส่งมาจากยาน Event Horizon ยานที่หายไปอย่างลึกลับเมื่อ 7 ปีก่อน ทุกคนได้ยินก็ต่างพากันไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูด เพราะในข่าวบอกว่ายานลำนี้ขัดข้องจนเกิดระเบิดขึ้น ดร.วิลเลียมจึงเล่าต่อว่าข่าวนั้นเป็นเรื่องโกหก ยาน Event Horizon เป็นโครงการลับสุดยอดของรัฐบาล เพื่อสร้างยานอวกาศที่มีความเร็วเหนือกว่าแสง แต่ในความเป็นจริงไม่มีสิ่งใดเร็วกว่าแสงหรอก เราจึงสร้างสิ่งที่เรียกว่าประตูมิติขึ้นมา มันคือเครื่องดึงแรงโน้มถ่วง มันจะม้วนอวกาศทำให้เราเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งในชั่วพริบตา ซึ่งเขาเป็นคนสร้างมันเอง ในวันที่ยานลำนั้นออกเดินทางทุกอย่างปกติ แต่หลังจากที่พวกเขาเปิดเครื่องทะลุมิติ จู่ๆสัญญาณจาก Event Horizon ก็ขาดหายไป หลังจากอธิบายทุกอย่างเสร็จแล้วดร.วิลเลียมก็ได้เปิดเสียงที่ถูกส่งมาจากยาน Event Horizon ให้ทุกคนฟัง เสียงนั้นเป็นเสียงแปลกๆมันเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องฟังดูแล้วน่าขนลุกและพอดร.วิลเลียมทำการกรองเสียงให้คำพูดชัดขึ้นดีเจก็ไปสะดุดกับประโยคหนึ่งมันเป็นภาษาละตินที่แปลว่าช่วยฉันด้วย ในขณะที่ทุกคนกำลังอึ้งเสียงเตือนของยานก็ดังขึ้นทำให้พวกเขาต้องกลับไปทำหน้าที่เพื่อเตรียมยานเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของดาวเนปจูน ทันทีที่ทราบตำแหน่งของยาน Event Horizon สมิธก็ทำการขับยานฝ่าพายุชั้นบรรยากาศเข้าไปและทั้งหมดก็ได้เจอเข้ากับยานที่พวกเขาตามหาซึ่งมันมีขนาดที่ใหญ่มากถ้าเทียบกับยานลูอิส หลังจากที่เข้าเทียบยานสตาร์กก็ได้เช็คดูยานลำนั้นเธอพบว่าแกนพลังงานยังคงทำงานอยู่แต่อุณหภูมิภายในยานต่ำมากลูกเรือต้องอยู่ในเครื่องจำศีลเท่านั้นถึงจะรอดซึ่งพอเธอสแกนดูสิ่งมีชีวิตพวกเขาก็ต้องประหลาดใจเพราะมีสัญญาณของสิ่งมีชีวิตอยู่ทั่วยานเต็มไปหมดแต่ไม่สามารถระบุตำแหน่งได้และการสำรวจยาน Event Horizon ก็เริ่มต้นขึ้นกัปตันมิลเลอร์ได้สั่งให้ปีเตอร์กับจัสตินเข้าไปสำรวจพร้อมกับเขาและเนื่องจากดร.วิลเลียมเป็นคนสร้างยานลำนี้เขาจึงถูกสั่งให้รออยู่ที่นี่เพื่อคอยบอกตำแหน่งต่างๆบนยาน หลังจากที่เข้าไปพวกเขาก็เจอเข้ากับระเบิดจำนวนมากที่ถูกติดตั้งไว้ตรงทางเชื่อม ด็อกเตอร์จึงอธิบายว่ามันมีไว้เพื่อระเบิดยานออกเป็นสองส่วนเวลาที่เกิดเหตุร้ายลูกเรือสามารถใช้ยานส่วนหน้าเป็นยานชูชีพได้ จากนั้นทั้งสามก็แยกกันไปสำรวจกัปตันมิลเลอร์เดินไปถึงห้องพยาบาลเขาพบว่าภายในห้องยังคงอยู่ในสภาพเดิมเหมือนมันไม่ได้ถูกใช้งานเลย ด้านปีเตอร์ทันทีที่เธอเข้าไปในหอบังคับการเธอก็พบเข้ากับคราบเลือดและเศษเนื้อติดอยู่ทั่วผนังยานเต็มไปหมดขณะที่ปีเตอร์กำลังเก็บเอาบันทึกของยานจู่ๆก็มีศพลอยเข้ามาชนตัวเธอทำให้ปีเตอร์ตกใจเป็นอย่างมากทุกคนที่เห็นสภาพของศพก็ต่างพากันตกใจเพราะรอยแผลบนหน้ามันดูเหมือนเขาถูกสัตว์บางอย่างขย้ำจนตาย ตัดมาที่จัสตินเขาก็ได้เข้าไปสำรวจห้องเครื่องที่อยู่ส่วนท้ายของยานก่อนจะพบเข้ากับเครื่องประหลาดที่มีลักษณะเป็นทรงกลมหมุนไปมาตลอดเวลาดร.วิลเลียมจึงอธิบายว่านั่นคือเครื่องดึงแรงโน้มถ่วงหรือประตูมิตินั่นแหละครับ สิ่งนี้คือส่วนที่สำคัญที่สุด มันเปรียบเสมือนเครื่องยนต์ของยาน Event Horizon แต่แล้วในขณะที่จัสตินเดินเข้าไปดูที่เครื่องนั้นสัญญาณของเขาก็ขาดหายไปคนที่รออยู่บนยานลูอิสก็พยายามติดต่อจัสตินแต่ก็ติดต่อไม่ได้แถมเครื่องสแกนยังตรวจพบสิ่งมีชีวิตอยู่ในห้องนั้นเต็มไปหมด ส่วนทางจัสตินขณะที่เดินดูจู่ๆเครื่องดึงแรงโน้มถ่วงก็ทำงานพร้อมกับมีแสงจ้าออกมาจากเครื่องพอแสงนั้นดับลงประตูมิติก็ปรากฏตรงหน้าเขาจัสตินรู้สึกสงสัยว่ามันคืออะไรจึงลองเอามือแหย่เข้าไปดูแต่ทว่ามันกลับมีบางอย่างดึงตัวเขาเข้าไปก่อนจะมีคลื่นพลังงานสะท้อนออกมาจากประตูมิติ คูเปอร์จึงสวมชุดแล้วรีบตามเข้าไปหาจัสตินพอไปถึงเขาก็พบว่าร่างของจัสตินที่ไม่รู้สึกตัวกำลังลอยออกมาจากประตูมิติคูเปอร์จึงเข้าไปคว้าตัวเขาเอาไว้ และผลจากคลื่นพลังงานที่สะท้อนออกมาก็ทำให้บางส่วนของยาน Event Horizon ได้รับความเสียหายรวมไปถึงยานลูอิสที่ดูมันจะเสียหายหนักกว่าระบบต่างๆเริ่มพังจนไม่สามารถอยู่ในนี้ได้ ดร.วิลเลียมจึงบอกให้ทุกคนหนีเข้าไปอยู่ในยาน Event Horizon ที่นั่นยังพอมีอากาศและเชื้อเพลิงอยู่ ลูกเรือคนอื่นๆก็ดูเหมือนจะไม่อยากเข้าไปในยานลำนั้นสักเท่าไหร่เพราะพวกเขายังไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรแต่ด้วยความที่ไม่มีทางเลือกทุกคนจึงสวมชุดอวกาศแล้วรีบไปที่นั่นหลังจากที่ทุกคนอพยพออกจากยานลูอิสหมดแล้วปีเตอร์ที่รออยู่ในห้องควบคุมก็ทำการเปิดระบบต่างๆให้พวกเขาสามารถอยู่บนยานลำนี้ได้แต่พอสตาร์คเช็คอย่างละเอียดเธอก็พบว่าระบบฟอกอากาศในยานเสียหายพวกเขาสามารถอยู่บนยานลำนี้ได้แค่ 20 ชั่วโมงเท่านั้นก่อนที่อากาศจะหมดไปแถมเสาส่งสัญญาณก็ดันมาพังอีกทำให้พวกเขาไม่สามารถติดต่อใครได้กัปตันมิลเลอร์จึงสั่งให้สมิธออกไปซ่อมส่วนที่เสียหายของยานลูอิสเพราะนั่นคือทางเดียวที่เราจะรอด ขณะคุยกันคูเปอร์ก็นำเรื่องที่เขาเจอมาเล่าให้กัปตันมิลเลอร์และดร.วิลเลียมฟัง เขาบอกว่าทันทีที่เข้าไปถึงห้องเครื่องเขาก็เห็นจัสตินลอยออกมาจากของเหลวสีดำที่อยู่ในเครื่องดึงแรงโน้มถ่วง ดร.วิลเลียมจึงบอกว่านั่นคือประตูมิติ ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะเปิดออกเองโดยที่ไม่มีใครสั่งเดินเครื่องอากาศที่ลดน้อยลงคงทำให้คุณเห็นภาพหลอนแน่ๆแต่คูเปอร์ก็ยังยืนยันว่าเขาเห็นแบบนั้นทั้งสองเถียงกันจนกัปตันมิลเลอร์ต้องเข้ามาห้าม เขาบอกให้ดร.วิลเลียมพาเขาไปดูที่ห้องเครื่อง พอมาถึงเขาก็อธิบายว่าวงแหวนที่หมุนอยู่รอบๆก็คือแม่เหล็กเมื่อเราเดินเครื่องแม่เหล็กเหล่านี้จะย้ายตำแหน่งเรียงกันจนเกิดหลุมดำขึ้นมันสามารถดึงยานไปที่ไหนก็ได้ในอวกาศถ้าจัสตินถูกดึงเข้าไปในประตูมิติจริงๆเขาก็อาจจะไปในที่ที่ยาน Event Horizon ไปถึงซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันคือที่ไหนแต่ก็นั่นแหละเจ้าเครื่องนี้มันไม่สามารถทำงานเองได้กัปตันมิลเลอร์จึงออกคำสั่งห้ามให้ใครเข้ามาที่นี่เพราะเขากลัวว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบจัสตินขึ้นอีก ทางด้านปีเตอร์เธอกับดีเจก็ได้พาตัวจัสตินเข้าไปในห้องพยาบาลทั้งสองตรวจดูและพบว่าระบบร่างกายของเขายังปกติเพียงแต่เขาไม่รู้สึกตัวดีเจจึงบอกว่าเดี๋ยวเขาก็คงฟื้นจากนั้นเขาก็ขอตัวออกจากห้องไปสักพักปีเตอร์ที่เฝ้าดูอาการของจัสตินก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังอยู่ในห้องเธอจึงหยิบเอามีดเดินเข้าไปดูที่มาของเสียงนั้นทันทีที่เธอไปถึงก็เจอเข้ากับลูกชายของเธอที่ป่วยหนักนั่งอยู่บนเตียงปีเตอร์ที่เห็นก็ถึงกับตกใจเป็นอย่างมากแต่พอดีเจเดินเข้ามาภาพหลอนที่เธอเห็นก็หายไป ต่อมาปีเตอร์ก็บันทึกสุดท้ายของยานมาเปิดให้ทุกคนดูเหตุการณ์ในคลิปก็ดูเหมือนจะปกติจนกระทั่งกัปตันสั่งเปิดเครื่องดึงแรงโน้มถ่วงสัญญาณภาพก็ขาดหายไปเหลือเพียงแต่เสียงกรีดร้องที่น่าขนลุก ขณะที่ปีเตอร์กำลังจะกรองภาพและเสียงให้สามารถดูได้ จู่ๆระบบไฟในยานก็เกิดขัดข้องดร.วิลเลียมคิดว่าสาเหตุน่าจะเป็นเพราะสนามแม่เหล็กของเครื่องดึงแรงโน้มถ่วงทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรเขาและกัปตันมิลเลอร์จึงรีบไปที่ห้องเครื่องเพื่อซ่อมระบบไฟ แต่ในระหว่างที่ซ่อมทั้งสองกลับเห็นภาพหลอนทั้งดร.วิลเลียมที่เห็นภรรยาของเขามาปรากฏต่อหน้าส่วนกัปตันมิลเลอร์ก็เห็นอดีตลูกเรือในสภาพที่มีไฟลุกท่วมโผล่ขึ้นมาจากบ่อน้ำจังหวะเดียวกันนั้นด้านจัสตินที่นอนไม่ได้สติก็เกิดอาการชักกระตุกน้ำลายฟูมปากพร้อมกับพูดขึ้นว่ามันกำลังมาความมืดกำลังมาก่อนที่เขาจะกลับไปนอนไม่ได้สติอีกครั้งหลังจากที่ระบบไฟกลับมาทำงานปกติทุกคนจึงไปรวมตัวกันที่ห้องควบคุมเหมือนยานลำนี้จะทำให้ทุกคนเห็นภาพหลอนต่างคนก็ต่างเล่าถึงเหตุการณ์แปลกๆที่ตัวเองพบเจอคนที่เห็นภาพเหล่านั้นก็พูดเป็นเสียงเดียวกันมันเหมือนเรื่องจริงมากยกเว้นดร.วิลเลียมเขาคอยแย้งคนอื่นว่าอากาศในยานลำนี้มันเหลือน้อยเต็มทีแล้วมันก็ไม่แปลกหรอกถ้าพวกคุณจะเห็นภาพหลอนพวกเขาทะเลาะกันจนสมิธเก็บอารมณ์ไม่อยู่จะเข้าไปต่อยด็อกเตอร์แต่จู่ๆดีเจกลับเอามีดจ่อคอสมิธทุกคนที่เห็นก็ต่างพากันตกใจกัปตันมิลเลอร์จึงบอกให้เขาใจเย็นก่อนพอดีเจตั้งสติได้เขาก็รีบโยนมีดนั้นทิ้งจากนั้นกัปตันมิลเลอร์ก็บอกให้ทุกคนแยกย้ายกลับไปทำหน้าที่ของตัวเอง หลังจากแยกกันสตาร์กก็เข้าไปคุยกับมิลเลอร์เธอลองสแกนดูสิ่งมีชีวิตอีกครั้งแต่ผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิมเครื่องสแกนไม่สามารถระบุตำแหน่งและชนิดของสิ่งมีชีวิตได้เธอคิดว่าคลื่นพลังงานที่ปรากฏบนเครื่องกับภาพหลอนที่ทุกคนเห็นมันบ่งบอกว่ายานลำนี้คือสิ่งมีชีวิตซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่ด้วยความที่เป็นนักวิทยาศาสตร์กัปตันมิลเลอร์ก็ดูเหมือนจะไม่เชื่อเรื่องแบบนี้สักเท่าไหร่เขาจึงบอกให้สตาร์กกลับไปทำหน้าที่ต่อ ด้านปีเตอร์ที่เฝ้าจัสตินอยู่เธอนั่งนานจนรู้สึกเมื่อยจึงออกไปเดินยืดเส้นยืดสายแต่แล้วพอเธอกลับมาก็พบว่าจัสตินได้หายตัวไปสักพักไฟในห้องก็ดับลงพร้อมกับมีเสียงแปลกๆเหมือนคนทุบประตูดังอยู่ในห้องขณะที่เธอกำลังตกใจหลอดไฟบนเพดานก็ระเบิดออกจนเกิดประกายไฟไปทั่วปีเตอร์กลัวจนสติแตกเธอจึงรีบวิ่งไปหาคนอื่นๆในห้องควบคุมดีเจจึงบอกให้เธอตั้งสติค่อยๆอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ยังไม่ทันที่ปีเตอร์จะเล่าให้พวกเขาฟังประตูห้องก็ถูกอะไรบางอย่างกระแทกจนเป็นรอยยุบทุกคนก็ต่างพากันตกใจเป็นอย่างมากยกเว้นดร.วิลเลียมเขามีอาการแปลกๆเหมือนถูกบางอย่างครอบงำแถมจะเดินไปเปิดประตูอีกแต่ก็ยังโชคดีที่สตาร์กจับตัวเขาเอาไว้ได้และเรียกสติเขากลับมาขณะนั้นจู่ๆเสียงเตือนก็ดังขึ้นพอเช็คดูก็พบว่ามีคนเข้าไปอยู่ใน airlock สตาร์กจึงวิทยุไปถามกัปตันมิลเลอร์ว่าได้เข้าไปอยู่ใน airlock ไหม กัปตันก็บอกว่าไม่เขากำลังซ่อมยานลูอิสกับคูเปอร์อยู่และปีเตอร์ก็นึกขึ้นได้ว่าจัสตินหายตัวไปพอทุกคนวิ่งไปถึง airlock สิ่งที่พวกเขาเห็นก็เป็นไปตามคาดจัสตินเข้าไปอยู่ในนั้นโดยที่เขาไม่ได้สวมชุดอวกาศสตาร์คพยายามที่จะเปิดประตูแต่ก็เปิดไม่ได้ทางเดียวที่จะเปิดออกคือต้องให้คนที่อยู่ใน airlock เปิดเท่านั้นกัปตันจึงเตรียมแผนโดยที่เขาจะไปรออยู่ข้างนอกของประตู airlock ส่วนสตาร์คเธอก็รีบไปเอากุญแจฉุกเฉินเพื่อมาเปิดประตูพร้อมกับบอกให้ทุกคนพูดคุยกับจัสตินเพื่อโน้มน้าวให้เขาเปิดแต่จัสตินก็ไม่ยอมเปิดแถมยังพูดสิ่งที่เขาพบเจอมาในประตูมิติที่นั่นมันทำให้ผมเจอสิ่งที่น่ากลัวที่สุดมันคือความชั่วร้ายในตัวผมถ้าคุณได้เห็นในสิ่งที่ผมเห็นคุณจะไม่ห้ามผมให้ทำแบบนี้พูดจบจัสตินก็กดปุ่มเปิดประตู airlock ด้านนอกแต่แล้วจู่ๆสติของจัสตินก็กลับมาเขายืนงงพร้อมกับถามว่าผมเข้ามาอยู่ในนี้ได้ยังไงจัสตินขอร้องให้คนอื่นช่วยเขาแต่มันก็ไม่ทันแล้วทันทีที่ประตู airlock เปิดออกร่างของจัสตินก็ลอยออกไปนอกยานเส้นเลือดในร่างกายของเขาปูดบวมจนเกือบที่จะระเบิดออกก่อนที่เลือดจะไหลทะลักออกจากทุกส่วนของร่างกายเพียงแค่ไม่กี่วินาทีกัปตันมิลเลอร์ที่รออยู่ข้างนอกก็ลอยเข้ามาคว้าร่างของจัสตินกลับเข้าไปใน airlock เมื่อประตูชั้นนอกปิดลงทุกคนก็รีบเข้าไปดูจัสตินเขารอดตายแต่อาการก็สาหัสมากดีเจปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนจะนำตัวจัสตินเข้าเครื่องจำศีลเพื่อนำไปรักษาต่อบนโลก ทุกคนก็ต่างพากันเศร้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่พวกเขาก็สงสัยว่าทำไมจัสตินถึงทำแบบนั้นแล้วสิ่งชั่วร้ายที่เขาหมายถึงมันคืออะไร กัปตันมิลเลอร์จึงเข้าไปถามดร.วิลเลียมว่ายานลำนี้เมื่อ7 ปีก่อนแท้จริงแล้วประตูมิติพามันไปที่ไหนกันแน่ดร.วิลเลียมก็บอกว่าเขาไม่รู้หลายอย่างที่เกิดขึ้นตัวเขาเองก็ยังไม่เข้าใจเขาขอเวลาเพื่อไปหาคำตอบของเรื่องนี้แต่กัปตันมิลเลอร์ก็บอกว่าพวกเราไม่มีเวลาเหลือแล้ว ขณะที่กัปตันเดินกลับเขาก็เห็นภาพหลอนอีกครั้งเขาจึงนำเรื่องนี้ไปเล่าให้ดีเจฟังว่าเมื่อก่อนเขาเคยทำงานกับเอ็ดดี้ลูกเรือคนหนึ่งบนยานอีกลำแต่จู่ๆถังออกซิเจนในยานก็ระเบิดจนเกิดไฟไหม้ไปทั่ว เขากับลูกเรือคนอื่นๆหนีไปที่ยานกู้ภัยได้ยกเว้นเอ็ดดี้เขาติดอยู่ในยานลำนั้นก่อนตายเขาร้องขอให้มิลเลอร์ช่วยแต่มิลเลอร์ก็เลือกที่จะปิดประตูยานกู้ภัยทิ้งให้เอ็ดดี้ตายไปอย่างทรมานซึ่งเรื่องนี้เขาไม่เคยบอกใครเลยแต่ยาน Event Horizon กลับรู้ทุกอย่างเหมือนมันพยายามทำให้เราเห็นภาพและสิ่งที่เรากลัวที่สุดในชีวิต ส่วนดีเจเขาก็มีเรื่องที่จะบอกกัปตันมิลเลอร์ว่าเสียงจากยาน Event Horizon ที่เขาแปลในตอนแรกมันผิดพอเขามานั่งฟังอีกทีประโยคนี้มีความหมายว่าช่วยตัวคุณเองจากนรกดีเจคิดว่าถ้าสิ่งที่ดร.วิลเลียมพูดคือความจริงยานลำนี้อาจจะไปได้ไกลกว่าขอบเขตของจักรวาลมันอาจจะไปจนถึงนรกเราไม่มีทางรู้ว่ายานลำนี้ไปเจอกับอะไรและพาสิ่งใดกลับมาด้วย ขณะคุยกันคูเปอร์ก็วิทยุเข้ามาว่าเขากับสมิธซ่อมยานเสร็จแล้วกัปตันมิลเลอร์จึงไป test ระบบดูก่อนจะพบว่ายังมีรอยรั่วนอกยานเขาจึงบอกให้คูเปอร์กับสมิธซ่อมมันต่อ ด้านปีเตอร์กับสตาร์คทั้งสองได้พยายามซ่อมไฟล์ภาพที่ขาดหายไปในตอนแรกได้สำเร็จแต่ทว่าทันทีที่พวกเขาเปิดดูก็เจอเข้ากับภาพสุดสยองลูกเรือทุกคนลงมือฆ่ากันเองด้วยวิธีต่างๆนานาอย่างวิปริตผิดมนุษย์ พอกัปตันมิลเลอร์รู้ว่าลูกเรือของยาน Event Horizon ตายหมดแล้วเขาจึงสั่งให้ทุกคนเตรียมตัวออกเดินทางเพื่อกลับไปยังโลกแต่ดร.วิลเลียมก็ได้ห้ามทุกคนเอาไว้ภารกิจของเรายังไม่เสร็จเราต้องกู้ยานลำนี้กลับไปด้วยกัปตันก็บอกว่ามันจบแล้วยานลำนี้ฆ่าลูกเรือทุกคนบนยานเราต้องระเบิดมันทิ้งขณะที่ทั้งสองเถียงกันระบบไฟในยานก็เกิดขัดข้องสตาร์ครายงานกับมิลเลอร์ว่าที่เป็นเช่นนี้เพราะแกนพลังงานของเครื่องดึงแรงโน้มถ่วงดูดไฟฟ้าจากส่วนอื่นของยานกัปตันมิลเลอร์จึงบอกให้ดร.วิลเลียมรีบเก็บของเข้าไปในยานลูอิสแต่จู่ๆด็อกเตอร์กลับพูดขึ้นว่าเราไปไหนไม่ได้เธอไม่ให้พวกเราไปและตอนนี้ผมก็อยู่บ้านของผมแล้วพูดจบเขาก็เดินหายไปในความมืดตัดมาที่ปีเตอร์กับสมิธทั้งสองถูกสั่งให้มาเอาแท่งฟอกอากาศในห้องเครื่องเพื่อนำไปใช้บนยานลูอิส พอเก็บครบแล้วและกำลังจะกลับออกไปปีเตอร์ก็เห็นภาพหลอนลูกชายของเธอวิ่งอยู่ในห้องเธอจึงตัดสินใจวิ่งตามลูกของเธอไปจังหวะที่เธอเห็นเขาอยู่ตรงหน้าและกำลังจะเข้าไปกอดด้วยความที่มันเป็นภาพหลอนทำให้เธอพลัดตกลงมากระแทกพื้นจนเสียชีวิต ขณะนั้นดร.วิลเลียมก็เดินเข้ามาในห้องทันทีที่เห็นร่างของปีเตอร์เขาก็รีบเข้าไปดูอาการของเธอแต่แล้วจู่ๆด็อกเตอร์ก็เห็นภาพหลอนซึ่งเป็นวันที่ภรรยาของเขาฆ่าตัวตายสาเหตุก็เพราะด้วยความที่ดร.วิลเลียมเป็นนักบินอวกาศนั่นจึงทำให้ภรรยาของเขาต้องทนอยู่อย่างโดดเดี่ยวจนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเธอทำร้ายตัวเองอยู่บ่อยครั้งสุดท้ายเธอก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงดร.วิลเลียมบอกกับภรรยาว่าเขาขอโทษตั้งแต่เสียคุณไปผมเองก็อ้างว้างเหลือเกินภรรยาที่อยู่ในภาพหลอนก็เข้ามาบอกเขาว่าไม่เป็นไรต่อไปนี้คุณจะอยู่กับฉันแล้วฉันมีสิ่งพิเศษจะให้คุณดูพูดจบเธอก็ควักลูกตาของด็อกเตอร์ออกแต่ในความเป็นจริงคนที่ควักลูกตาก็คือตัวของดร.วิลเลียมเองนั่นแหละครับ ด้านสมิธหลังจากที่เอาแท่งฟอกอากาศกลับไปที่ยานลูอิสเขาก็ได้วิทยุไปถามคูเปอร์ว่าซ่อมยานถึงไหนแล้วคูเปอร์ก็บอกว่าเหลืออีกนิดเดียวขณะคุยกันสมิธก็ได้ยินเสียงบางอย่างเขาจึงไปส่องดูก่อนจะเห็นว่าดร.วิลเลียมเข้ามาในยานลูอิสแล้วกลับออกไปด้วยท่าทีแปลกๆสมิธจึงเล่าเรื่องนี้ให้มิลเลอร์ฟังมิลเลอร์จึงเดินไปดูที่ทางเชื่อมและเขาก็พบว่ามีระเบิดลูกหนึ่งหายไปเขากลัวว่าดร.วิลเลียมจะนำมันไปติดไว้ที่ยานลูอิสจึงบอกให้สมิธรีบออกมาจากที่นั่นแต่ด้วยความที่สมิธเพิ่งจะซ่อมยานเสร็จและมันก็เป็นทางเดียวที่จะพาเขากลับบ้านสมิธจึงตัดสินใจออกค้นหาระเบิดเพื่อหวังจะปลดชนวนแต่ทว่าพอเขาค้นเจอมันก็ไม่ทันแล้ว สมิธถูกระเบิดไปพร้อมกับยานลูอิส ส่วนคูเปอร์ที่ซ่อมยานอยู่ข้างนอกก็ถูกแรงระเบิดลอยกระเด็นไปในอวกาศ กัปตันมิลเลอร์จึงวิทยุไปบอกให้ดีเจระวังตัวเพราะดร.วิลเลียมได้ระเบิดยานลูอิสไปแล้ว ถ้าเจอตัวเขานายก็ฆ่าเขาได้เลย แต่ยังไม่ทันที่ดีเจจะระวัง ดร.วิลเลียมก็แอบมาข้างหลังก่อนจะบีบคอดีเจและจับเขาไปที่ห้องพยาบาล กัปตันมิลเลอร์ได้ยินเสียงในวิทยุจึงรีบตามไปช่วยดีเจแต่แล้วพอเขาไปถึงก็เจอเข้ากับภาพสุดสยอง ร่างของดีเจถูกชำแหละทั้งเป็นและแขวนไว้ในห้องพยาบาล เขารู้สึกแค้นด็อกเตอร์เป็นอย่างมากที่ทำแบบนี้ กัปตันมิลเลอร์จึงไปหยิบเอาปืนและออกล่าด็อกเตอร์วิลเลียม เขาเดินตามหาไปถึงห้องควบคุมก่อนจะเจอเข้ากับสตาร์คเธอถูกตีหัวนอนสลบอยู่บนพื้น เขาจึงวางปืนเอาไว้แล้วช่วยเธอขึ้นมา ทันทีที่ประคองเธอลุกขึ้น เขาก็เจอเข้ากับดร.วิลเลียมที่นั่งอยู่ตรงเก้าอี้นักบิน พร้อมกับปืนกระบอกนั้น กัปตันมิลเลอร์ที่เห็นสภาพของดร.วิลเลียมจึงถามว่าตาของเขาไปโดนอะไรมา ด็อกเตอร์ก็บอกว่าที่ที่เราจะไปมันไม่จำเป็นต้องใช้ตา ผมสร้างยาน Event Horizon ขึ้นมาเพื่อหวังจะเดินทางไปยังดาวต่างๆ แต่มันดันไปได้ไกลกว่านั้นมาก มันทะลุไปอีกมิติหนึ่ง มิติที่มีแต่ความชั่วร้าย ตอนเข้าไปมันก็เป็นแค่ยานลำหนึ่ง แต่พอออกมามันกลับมีชีวิต คุณอยากรู้ไหมว่ายานลำนี้เคยไปที่ไหน เดี๋ยวผมจะพาคุณไป พูดจบ ดร.วิลเลียมก็กดปุ่มนับถอยหลังเปิดประตูมิติ สตาร์คพยายามจะเข้าไปขัดขวาง แต่ก็ถูกด็อกเตอร์บีบคอ เขาโยนเธอใส่ผนังจนเธอสลบ กัปตันมิลเลอร์ที่เห็นก็จะเข้าไปช่วย แต่ดร.วิลเลียมก็หยิบเอาปืนขึ้นมาเล็งใส่เขา จังหวะนั้นคูเปอร์ก็ลอยกลับมาถึงยานพอดี ทันทีที่ด็อกเตอร์ได้ยินเสียงคูเปอร์ตรงกระจกยาน เขาก็ยิงปืนใส่ กระสุนไม่โดนคูเปอร์ แต่มันก็ทำให้กระจกแตกจนเกิดแรงดูดมหาศาลดูดทุกสิ่งทุกอย่างออกไปนอกตัวยาน รวมไปถึงตัวของดร.วิลเลียม ส่วนกัปตันมิลเลอร์กับสตาร์คทั้งสองก็เกาะเชือกหนีเข้าไปอีกห้องรอดตายได้อย่างหวุดหวิด ขณะนั้นเสียงเตือนประตู airlock ก็ดังขึ้น ทั้งสองคิดว่าเป็นดร.วิลเลียมที่กลับเข้ามา แต่พอประตูเปิดออกมันกลับเป็นคูเปอร์ พวกเขาจึงรีบเข้าไปช่วย และเนื่องจากยานลำนี้ถูกดร.วิลเลียมตั้งเวลาเดินเครื่องประตูมิติเอาไว้ จะปิดก็ปิดไม่ได้เพราะหอบังคับการพังไปแล้ว กัปตันมิลเลอร์จึงวางแผนจะระเบิดทางเชื่อมแยกยานออกไปสองส่วน เราจะใช้ยานส่วนหน้าเป็นยานชูชีพ จากนั้นก็เข้าเครื่องจำศีล ถ้าโชคดีคงจะมีหน่วยกู้ภัยมาช่วยพวกเรา พูดเสร็จเขาก็บอกให้คูเปอร์กับสตาร์คไปหาวิธีส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ พวกเขาพยายามจนส่งสำเร็จ แต่จู่ๆกลับมีเลือดจำนวนมากไหลทะลักไปทั่วทั้งห้อง ส่วนกัปตันมิลเลอร์เขาก็รีบไปติดตั้งระเบิด พอติดตั้งเสร็จเขาก็วิทยุไปบอกสตาร์ค ขณะที่กำลังจะวิ่งกลับไป กัปตันมิลเลอร์ก็เห็นภาพหลอนของเอ็ดดี้ลูกเรือที่เขาเคยทิ้งให้ตายโผล่มาขวางทางเอาไว้ เขาจึงหนีเข้าไปในห้องเครื่อง แต่ภาพหลอนของเอ็ดดี้ก็ยังตามมาก่อนที่มันจะกลายเป็นร่างของดร.วิลเลียม ดร.บอกว่ายาน Event horizon พาเขากลับมา และมันจะไม่ยอมให้ใครไปไหนทั้งนั้น ตอนนี้ถึงเวลาที่มันจะกลับไปแล้ว จากนั้นดร.วิลเลียมก็ทำให้กัปตันมิลเลอร์เห็นภาพในมิติที่ยานลำนี้กำลังจะไป ที่นั่นมันเป็นที่ที่ชั่วร้ายเกินกว่าคำนิยามของนรก ในภาพกัปตันมิลเลอร์เห็นลูกเรือของเขาที่ตายไปแล้วและทั้งที่ยังไม่ตายถูกทรมานอย่างแสนสาหัส พอได้สติมิลเลอร์ก็ตัดสินใจไถ่บาปจากการที่ปล่อยให้เอ็ดดี้ตาย เขากดระเบิดสละชีวิตตัวเองไปพร้อมกับยานส่วนที่เหลือเพื่อให้ลูกเรือของเขารอด หลังจากที่โถงทางเชื่อมระเบิด มันก็ส่งให้ยานสองส่วนลอยห่างออกจากกัน จังหวะนั้นประตูมิติก็เปิดออกกลายเป็นหลุมดำขนาดใหญ่ ดูดส่วนท้ายของยานหายเข้าไปในนั้น พอเรื่องเลวร้ายทุกอย่างจบลง สตาร์กกับคูเปอร์ที่รอดตายมา ทั้งสองก็เข้าไปอยู่ในเครื่องจำศีลเพื่อรอให้ทีมกู้ภัยมาช่วย และถ้าจำกันได้ยังมีคนที่รอดชีวิตอีกคนครับ ซึ่งก็คือจัสตินที่ถูกนำตัวใส่ในเครื่องจำศีลไปแล้วก่อนหน้านี้ หลังจากผ่านไป 72 วัน ทีมกู้ภัยได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือก็เดินทางมาถึง แต่ทว่าทันทีที่หน่วยกู้ภัยถอดหมวกออก เขากลับกลายเป็นด็อกเตอร์วิลเลียมซะงั้น สตาร์คที่เห็นก็ถึงกับร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว แต่นั่นก็เป็นแค่เพียงภาพหลอนครับ สตาร์คยังคงจมอยู่กับภาพเหตุการณ์ จนคูเปอร์ต้องเข้ามาดึงสติ สุดท้ายพวกเขาก็ถูกช่วยเหลือและมีชีวิตกลับไปยังโลก และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.6 คะแนน และ 35% จากเว็บมะเขือเน่า อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ว่าคุณชอบอะไรในหนังเรื่องนี้ ถ้าชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วเจอกันครับ